สวัสดีค่ะ กุหลาบพุ่มต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ชื่อหลุยนามิดานะคะ สีชมพูสวย ดอกใหญ่มากๆนะคะ ต้นนี้อยู่มานานหลายปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่กิ่งดีสวยงาม โอ้โชคดี <laughs> แดดออกตอนนี้ ไม่แดดตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ครึ้มๆค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะติดดอกแล้ว กิ่งนี้น่าจะเป็นกิ่งตาบอดนะคะ ตรงเนี้ย กิ่งตาบอด เริ่มสังเกตได้แล้วค่ะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน นี่จะเป็นกิ่งตาบอดที่ไม่ดอก ดูตรงเนี้ย กุดๆหายๆเนี่ย นี่ก็เหมือนกันค่ะ ถ้ากิ่งตาบอดจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะกุดๆหายๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือไม่บอดนะคะ เนี่ย อันนี้คือดีงามจะดอกค่ะ กิ่งดีงามกิ่งจะดอกนะคะ ข้างในเนี่ยกิ่งตาบอดเพียบเลยค่ะเนี่ย แนะนำให้ตัดทิ้งหรือเด็ดทิ้งนะคะ ถ้าเกิด บอกว่าใบมันยังสวยเสียดายจะเอาเก็บไว้ก็ได้ไม่เป็นไร จริงๆก็อยากให้ตัดทิ้งเพราะว่ามันจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะคะ แย่งปุ๋ยแย่ง อะไรที่เราลดลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็กิ่งตาบอดเนี่ย เห็นไหมคะ นะ เนี่ย กิ่งตาบอดนะคะเนี่ย เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ เด็ดทิ้ง นี่ก็ใช่นะคะ มีกรรไกรก็กรรไกรตัดทิ้งได้เลย เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีค่ะเนี่ย กิ่งตาบอด เด็ดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะ เดี๋ยวกิ่งใหม่ก็โผล่ขึ้นมา นี่ค่ะ ตอนแรกที่มันแตกแดงๆมา นึกว่ามันจะเป็นกิ่ง ที่สวยงามให้นะ ดีใจมาก เนี่ยค่ะ กิ่งตาบอดทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย กิ่งเล็กๆอย่างนี้นะคะ กิ่งตาบอด เนี่ย แบบนี้คือ คุณภาพแย่มาก เด็ดทิ้งได้เลย กิ่งตาบอดมันจะมี2แบบนะคะ อีกแบบหนึ่งคือกิ่งตาบอดที่แข็งแรง และยังใช้งานได้ เราสามารถเก็บได้ นะคะ แล้วก็มีวิธีตัด พอมันตัดแล้วมันก็จะแตกมาใหม่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่แข็งแรงไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเก็บเลยค่ะ เนี่ย เด็ดออกเลย เอากรรไกรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ นะคะ ที่ถนัด นี่กิ่งตาบอดหมดเลยเนี่ย สองอันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ กิ่งตาบอด แนะนำให้เด็ดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ กิ่งตาบอด ข้างล่างก็ยังไม่มีกิ่งกระโดงอะไรแตกมาให้นะคะ เนี่ยเพียบเลยนะคะ เนี่ยกิ่งตาบอดทั้งนั้นเลย เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ แถวนี้ เด็ดทิ้งหมดเลยค่ะ เนี่ยกิ่งแบบนี้เด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดาย นี่คือกิ่งแข็งแรงนะคะ ถามว่ากิ่งแข็งแรงแบบนี้ โอกาสที่จะเป็นกิ่งตาบอดมีไหม มีค่ะ กิ่งตาบอดมี2ประเภท ประเภทที่ใช้งานไม่ได้เลยคือนี่ค่ะ เด็ดทิ้ง และอีกประเภทหนึ่งคือกิ่งตาบอดที่ยังใช้งานและแข็งแรง นะคะ อันนั้นแนะนำให้เด็ดทิ้งนิดหน่อยแล้วเหลือไว้ เดี๋ยวมันก็จะแตกแล้วก็ออกดอกนะคะ อีกหนึ่งประเภทนะคะ มี2ประเภท แต่ตอนนี้มันยังดูไม่ออกนะคะ ต้นนี้หลุยนาบิดาค่ะ นี่ค่ะ สูงใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้สวยงาม เวลาเขาออกดอก ดอกก็จะใหญ่มาก นี่นะคะ โอเคค่ะ แนะนำกิ่งตาบอดไป หนึ่งประเภทแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเหลือที่หลังมาดูอีกหนึ่งประเภทค่ะ แต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมรับฟังนะคะ